เราไปดูกับ ไก่ แม่ไก่ ดูนะครับว่า เพิ่ง ออกลูกเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ คือเล้าไก่ของเราที่สร้างไว้ ครับ สภาพคอกเราก็ ปูด้วยแกบ ครับ ครับ โอ้ ที่เตรียมรังไว้ทั้งหมด5 รัง นะครับ นี่คือแม่ดาวครับ แม่ดาววันนี้พาลูกลงมา เล่นข้างล่างครับ ไข่ทั้งหมด 17 ฟองนะครับ แต่ ฟักออกมา ได้ 13 ตัว เหลือไข่อยู่3 ใบครับที่ไม่ได้ฟักนี่ครับ3 ใบนี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะฟักต่อหรือเปล่า เสียชีวิต1 ฟองครับเมื่อเช้าเอาลงมาจากรังนะครับ ลงมาจากรังนี้ เพื่อจะให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ยอดที่เหลือจริงๆคือ13 ตัวครับ เมื่อเช้าช่วงสายๆ ตอนเอาลงมามีตัวสุดท้ายครับ ครับตอนนี้ตัวลูกเจี๊ยบกำลังเริ่มคุ้ยเขี่ยแล้วครับ ไวจริงครับ ลูกเจี๊ยบเรา เริ่มมาทำมาหากินครับไม่ต้องวิ่งมาลูก ไหนคุ้ยดินหน่อยดิ นะครับลูกเจี๊ยบเรา คุ้ยดิ ครับ ครับจะมีตัว ส่วนมากจะเป็นสีดำนะครับ เอามาคุย ดิน เอามาเจี๊ยบ นี่ครับเริ่ม จะไม่อยู่ห่างแม่นะครับเริ่มออกหากินหน่อยแล้วครับ ครับ คงจะสนใจครับเอ๊ะกล้องอะไรนะ เริ่มจิกแล้วครับ ครับไม่ยอมห่างแม่นะครับพอเห็นกล้องแล้วไม่ยอมห่างแม่นะครับ แม่จะอยู่ตรงนี้ ลูกเจี๊ยบ ลองดูนะครับลูกเจี๊ยบจะออกมาป่ะ พอเห็นกล้องก็คงยังงงนะครับ ออกมาแล้วครับลูกเจี๊ยบเรา เจี๊ยบมาขุดดินให้ดูหน่อยเร็ว เจี๊ยบมาขุดดินให้ดูหน่อย มาเร็ว น่ารักนะครับเขาคุยกับแม่ครับ ตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าตัวไหนที่มันออกมาตัวแรกนะครับ จะอยู่ไปใต้กกแม่เขานะครับ <laughs> เห็น ครับเริ่มจิกแล้วครับ ครับเริ่มจิกเริ่มหากินไปแล้วครับแค่1วันนะครับ เอาตัวนั้นจะหลับแล้วครับสีดำ ง่วงนอนครับ นอนครับไอตัวขาวอะตัวขาวไม่ออกมาตัวขาวมาดิขาวเริ่มจิกแล้วครับ ตัวขาวเริ่มจะเคลียร์แล้วครับนี่เนี่ย จุกกระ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 จุก แม่เหมือน430เลยนะครับ จะอยู่ภายใต้ รังแม่อย่างเดียว แม่ก็ต้องนั่งไม่สนิทนะครับ ต้องยกตัวขึ้นหน่อยกลัวทับลูกตัวเอง นะครับอ้าวเริ่มโผล่มาจากปีกแล้วครับ แม่จ๋าแม่จ๋าลูกหิวแล้ว แม่ก็จะหย่อนขานะครับ นั่งไม่สนิทนะครับแม่ตัวเอง อ้าวครับเริ่มง่วงนอนแล้วครับ <laughs> จะหลับครับไม่เหมือนเด็กเลยครับ นั่งไม่ได้ครับนั่งจะหลับอย่างเดียว ครับ งงครับ ออกมาจาก รังแม่นะครับ ครับเขาก็จะหาที่ปลอดภัยอยู่นะครับ เอาทับกันแล้วครับทับคอกันแล้วครับ เดี๋ยวไอ้น้องหายใจไม่ออกอีก ครับ นี่แม่ดาวนะครับ17 ฟอง ออกมา13 ตัว ยังไม่คลอด น่าจะค้างรังนะครับ3 ฟองแล้วก็เสียชีวิต1 ตัวเอาหลับแล้วครับ <laughs> มานั่งเป็นหลับเลยครับขยับเป็นกิน พอเราเผลอตามมันก็จะวิ่งออกมาวิ่งคุยเกียร์เลยแถวนี้ครับครับโอเค ลองดูนะครับเผื่อพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาจะได้มาดูติดตามในวันที่3กันสำหรับไก่ที่ออกจากไข่มาวันที่3นะครับว่าจะมีอาการ มีลักษณะยังไงแต่ที่นี่ทุกตัวร่างกายแข็งแรงครับ นะครับ ลองดูครับ คลิปนี้ก็ผ่านแค่นี้ก่อนนะครับ